สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัว AI Chatbot Offline อีกตัวหนึ่งนะ ชื่อว่า Faraday.dev นะครับ ก็ตัวนี้นะจะเป็นตัวที่ support Llama 2 เหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถใช้ GPU Acceleration ได้นะครับ สรุปเกี่ยวกับ Llama 2 สั้นๆนะเผื่อใครยังไม่รู้จักนะครับ Llama 2 ก็เป็นโมเดล Large Language Model นะของ Meta นะครับ ที่เปิดให้ใช้ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีคนเนี่ยเอามาทำเป็นแชทบอทส่วนตัวที่รันอยู่ในเครื่องตัวเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องต่อเน็ตได้นะครับ หลายเจ้าเลยก็มีวิดีโอก่อนหน้านี้ได้สอนใช้ไปแล้วนะครับ ชื่อว่า LM Studio นะครับ มาวันนี้จะมาลองใช้ตัวนี้นะครับ Faraday.dev ข้อแตกต่างมันก็คือว่าไอเนี้ยมันสามารถสร้าง character ได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับโปรแกรมพวกนี้ทำงานง่ายมากเลยนะ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะครับ แค่มีตัวโปรแกรมเนี่ยที่เขียนเพื่อส่งข้อความไปให้กับตัวโมเดล ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ว่าถ้าใครใช้ macOS ที่เป็น Silicon นะ ที่เป็นสถาปัตยกรรม ARM นะ ก็เลือกตัวนี้นะครับ M1 M2 นะ ถ้าใครใช้ Mac Intel ก็อันนี้ ส่วนถ้าใครใช้ Windows ก็เลือก Windows นะครับ กดปุ๊บมันก็จะดาวน์โหลดมาง่ายๆแค่นี้เลย หน้าเว็บก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะมีประมาณว่าโฆษณาสักนิดนึงระหว่างรอนะเขาบอกว่า Zero Configuration หมายถึงว่าโหลดปุ๊บเล่นได้เลย ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องไปนั่ง set up อะไรให้มันยุ่งยากนะ แล้วก็ Own your data หมายถึงว่าข้อมูลทุกอย่างที่เราเล่นเนี่ยมันใช้ตัวนี้นะครับ llama.cpp ก็คือตัวเดียวกับ LM Studio เลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเก็บอยู่ในเครื่องเรานะ 100%นะ โดยที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้ แล้วก็ไม่ได้ส่งไปหาใครนะครับ Offline First ก็คือใช้ออฟไลน์นะแต่ว่าเขาก็จะมีตัว Cloud Model อยู่ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แหละก็ส่วนใหญ่ก็หลักๆตามนี้นะครับถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กด run ตรงนี้นะครับ ก็จะติดตั้งโปรแกรมติดตั้ง Faraday ก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับด้วยความรวดเร็วเลยนะครับ โดยที่แทบจะไม่ต้องกด next เลยด้วยซ้ำนะ มันก็เหมือนกับเป็นการขยายไฟล์นะครับ ไฟล์ติดตั้งนี่ประมาณ 600 กว่าเมกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เปิดโปรแกรมมาเขาก็จะบอกว่า โอเค ข้อ1นะ Faraday เนี่ยเป็น offline first นะครับ ก็เป็นเน้น privacy ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะ ข้อ2เขาบอกว่าไอเวลาที่เขาใช้โปรแกรมเนี่ยมันจะมีส่งการเป็นตัววิเคราะห์ข้อมูลบางอันที่แบบว่าไม่ได้ระบุตัวตนนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่เชื่อเนี่ยว่าแชทมันไม่ได้ออกจากเครื่องของเรานะให้ลองใช้โปรแกรม Little Snitch ดูนะ ก็คือดักแพ็กเกจนะครับของ Network นะ แล้วข้อ3ก็บอกว่าเฮ้ยถ้ามี GPU ดีๆหน่อยนะครับ ก็ลองไป setting นะ แล้วก็มันจะมีปุ่มที่ใช้เป็น GPU acceleration นะ ก็กด understand นะครับ แล้วก็กด continue ปุ๊บ โปรแกรมมันก็จะพามาหน้านี้นะหน้าแรกนะครับ ซึ่งเปิดมาถึงเนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องดาวน์โหลดโมเดลมาก่อนนะ ซึ่งแน่นอนโมเดลนี้ก็มาจากเว็บ Hugging Face เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็แน่นอนอีกนะว่าโมเดลนี้มันต้องผ่านการ fine-tune หรือก็บีบอัดมานะ ให้มันมีขนาดเล็กๆนะครับ ส่วนใหญ่มันจะประมาณนี้ครับ4กิกกับ8กิกที่มันใหญ่ๆจริงเนี่ยอาจจะเป็น 30 กิก 40 กิกก็มีขึ้นอยู่กับพารามิเตอร์ของโมเดลที่ถูก train มานะครับ ทีนี้ถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราใช้โมเดลไหนดีเราก็ใช้ไอ้ที่เขาแนะนำมาก็ได้นะครับ หรือถ้าสองอันนี้เราอยากจะดูอย่างอื่นก่อนนะ เพราะว่าแต่ละโมเดลมันก็จะมีเขียนว่าจุดเด่นของโมเดลนี่คืออะไร อย่างอันนี้เขาบอกว่าเป็นการ merge ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะอะไรเงี้ย ก็ fine-tune มาก็คือแบบว่าจูนมาแล้วให้ทำงานเกี่ยวกับ roleplay แต่ว่าบางอันเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า will be slow on your device นะครับ ก็คือใช้ในเครื่องเรามันอาจจะช้าลงเนื่องจากว่าแรมไม่พอประมาณนี้นะ ถ้าอันนี้ไม่ขึ้นอะไรก็แสดงว่าใช้ได้ ถ้าอยากดูโมเดลอื่นๆเนี่ยก็ไปที่ manage model ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ available models นะครับ อันนี้มันจะต่างกับ LM Studio นิดนึงตรงที่ว่าโมเดลที่สามารถใช้ได้เนี่ยเขาจะเลือกมาให้เราแล้วนะ ก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่า อ๋อเขา fine-tune มาแล้วว่าเขากลั่นกรองมาแล้วนะครับเนี่ยอย่างอันนี้นะ 40 กิกนะครับ ก็คือเป็น Llama Upstate นะครับ 70 billion นะครับพารามิเตอร์ก็ใหญ่มากๆนะ ซึ่งเครื่องของผมมันใช้ไม่ได้นะ มันขึ้นว่า too large for your device ถ้าเกิดจะใช้อันนี้ได้เนี่ยขนาด 40 กิกเนี่ยเราต้องมีแรม 40 กิกด้วยนะ แรมที่เหลือนะครับ แรมที่เหลือจากการใช้งานของ Windows แล้วนะ ซึ่งมันใหญ่มากๆ เราข้ามไปก่อนนะ มันก็จะมีเยอะแยะเลยเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็ลองอ่านดู อันนี้เขาบอกว่าอย่างอันนี้บอกว่าเป็นเหมาะสำหรับ code generation นะเออบางอันก็เหมาะสำหรับเป็น role playing ก็คือคุยเล่นๆ หรือว่าเขียนเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะอันนี้ผมจะลองเลือกสักอันหนึ่งที่แบบว่าไม่ใหญ่มากแล้วกันนะอ่ะอันนี้ Synthesia 7B ก็คือขนาด 7 billion parameter นะ 7,000 ล้านนะ เป็น Mistral ก็น่าจะมาจากตัว Llama นะครับเหมือนกัน เขาบอกว่าอันนี้เนี่ย fine-tune มาแล้วสำหรับการคุยยาวๆนะ แล้วก็อันเนี้ย state of the art small size model for role play ก็เป็น state of the art หมายถึงว่ามันเจ๋งอะมันเจ๋งในลักษณะของโมเดลที่เป็นขนาดเล็ก แล้วก็เอาไว้ทำ role play นะครับ ผมจะเลือกกดดาวน์โหลดอันนี้นะปึ๊บพอกดดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็จะเริ่มดาวน์โหลด นี่มา1 2 3 4 5อย่างนี้นะเป็นเปอร์เซ็นต์ไป ระหว่างที่รอมันดาวน์โหลด เดี๋ยวเราไปดูที่เมนู setting กันก่อนนะครับถ้าเราเข้ามา setting นะครับก็จะมีบอกว่าจะใช้ชื่ออะไรนะ เวลาคุยกับบอทนะเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะข้างบนนี้ใช้โหมดนะเป็นธีมเป็น light เป็น dark อะไรอย่างนี้นะครับนะ System นี่คือตามเครื่องนะครับ เครื่องผมตอนนี้เป็นแบบ dark อยู่นะ แล้วก็จะมี Persona ก็คือเป็นเหมือนกับคำอธิบายตัวเราอะว่าเป็นยังไงนะ ไม่มีก็ได้นะครับ ไม่มีก็ได้ อ่ะ ส่วนคำว่า Advanced CPU ตรงนี้นะครับ มันก็จะแสดงตัว GPU ของเครื่องเรานะ อย่างของผมเนี่ยเป็น RTX 3060 นะ แล้วก็มี VRAM 12 กิกนะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะใช้ตัวเนี้ยในการ ช่วยในการประมวลผลด้วยนอกจาก CPU อย่างเดียวนะ ก็เลือกตรงนี้นะครับ GPU Support นะครับ แล้วคลิกตรงนี้ มันก็จะมีรายการ GPU ของเราขึ้นมาแบบนี้ บางเครื่องเนี่ยมีหลาย GPU มันก็จะขึ้นมาหลายอันนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ส่วนค่าอื่นไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ปล่อยมันไปนะครับ ตรงนี้ นะ ส่วน Hub นี่ก็คือ จะให้โชว์ ข้อมูลที่เป็น not safe for work หรือ NSFW หรือไม่นะครับ ก็ มันก็จะมีแบบว่า อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งหรือเป็นข้อเสียก็ไม่รู้นะ คือถ้าเราไปใช้พวกบริการออนไลน์ใช่ไหมเขาก็จะมีข้อจำกัดเยอะแยะเลยว่าห้ามนู่นห้ามนี่นะ บางครั้งก็ต้องไปหาวิธีการ jailbreak การทำแดนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราเลือกตรงนี้โชว์เนี่ยก็คือไม่มีข้อจำกัดอะไรทั้งสิ้นนะ แต่ว่าไม่ขอเปิดแล้วกันนะครับ ส่วน Account นี่ก็เอาไว้ sign in นะ แล้วก็มาดู Account ของเราเวลาที่เราจะสร้าง character ของเราอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราไปดูว่าโมเดลโหลดเสร็จหรือยังอันนี้คือโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ขนาด 4.737 กิกนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถไปคุยกับตัว โมเดลของเราได้แล้วนะครับ กลับไปที่หน้า home ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีขึ้นมาว่า เราจะคุยกับใคร ตรงนี้แหละเป็นจุดแตกต่างของ Faraday กับLM Studio นะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราคุยเนี่ย มันจะเป็น เหมือนกับการพูดคุยกับ role play ของ AI อันเนี้ยมันก็จะคล้ายๆกับแอปที่ชื่อว่า c.ai ใน iOS นะครับ หรือว่า Character AI นั่นเอง เดี๋ยวมีโอกาสจะพูดถึงนะครับ แต่ว่าเราสามารถสร้างใหม่ได้นะ เราสามารถใช้ของมันเองก็ได้นะ ก็คือ พอเริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะมี character มาให้ 2 ตัวคือเป็น Faraday AI ก็เป็นพื้นฐานเลยนะครับ หรือไม่ก็เราสามารถสร้างใหม่ได้นะ อ่ะผมลองเลือกเป็น Faraday AI นะครับ สิ่งที่มันทำให้มันแตกต่างกันระหว่าง AI เนี่ยก็คืออยู่ด้านขวานี่นะ นี่นะครับ ก็ Character Persona นะก็คือลักษณะนิสัยของ Faraday เนี่ย อันนี้เขาก็เขียนมาให้เรานะว่าเป็นacknowledgeable and helpful assistant who fulfill อะไรก็ว่าไปนะ ถ้าเราคลิกที่ edit ตรงนี้นะครับ นะ ก็จะมีให้เราเลือกโมเดลนะ ซึ่งตอนนี้เรามีแค่อันเดียว มันก็เลยเลือกให้เราอัตโนมัตินะครับ เราสามารถเปลี่ยนโมเดลตรงนี้ได้นะ แล้วก็เราสามารถเข้ามาเซตค่าตัว character ต่างๆ ตรงนี้ได้ แต่เขาบอกว่าตอนนี้มันโหลดมาจาก hub นะทำให้แก้ได้บาง field เท่านั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะแก้อื่นๆเนี่ยเราต้องกด duplicate ก่อนก็คือ copy ที่มันอยู่ในเครื่องเรานะ แล้วก็เปลี่ยนนะ นี่นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็น display name ชื่อนะครับ แล้วก็จะมี persona นะ บอกว่าFaraday เนี่ยเป็นหน้ามีอุปนิสัยยังไง แล้วก็อะไรที่บอกตัวเขาได้นะ แล้วก็ persona ของเรานะ เวลาคุยกันนะ จะได้รู้ โอเค ตรงนี้ก็มาเหมือนเดิมแล้วนะครับ is NSFW นะ safe for work หรือเปล่านะ Text to speech ก็คือแปลงจากข้อความไปเป็นคำพูดนะ ก็จะมีให้เลือกนะว่าจะเอาเป็นเสียงผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็น่าสนุกทีเดียวนะ ส่วน temperature เนี่ยก็คือกล่าวการเดานะครับของตัว output นะ ยิ่งมันมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะเดาน้อยลงนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ อันอื่นเดี๋ยวก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนละกันนะ แล้วก็เริ่มคุยเลยนะครับ Good afternoon ก็ตอบมาแล้วก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ Can you explain to me how ลามะทำงานยังไง บอกหน่อยได้ไหมอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าตอบเร็วใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ลองเขียนโปรแกรมหน่อย Can you write me a web page that have a calculator using JavaScript นะอย่างนี้ ถือว่าเร็วนะ ถือว่า performance ใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ continue นะครับปึ๊บ ข้างล่างนี้ก็จะมีปุ่มกด continue stop แล้วก็ undo นะครับ นี่แต่ว่าน่าจะใช้ไม่ได้นะ อันนี้นะ คิดว่าเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดู ก็ copy code ไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะมาวางในตัว test ของ W3 นะครับนะแล้วก็กด run ทีนี้ลองดูซิ3 4 บวกโอ้ยโอเค บวกได้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการเขียนโค้ดที่ใช้แค่prompt บรรทัดเดียวนะ สั้นๆ สามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับ โอเค โมเดลนี้ผมค่อนข้างจะถูกใจแล้ว อันนี้คือเพิ่งจะใช้งานครั้งแรกเหมือนกันนะครับ โมเดลนี้ ก็เท่าที่ลองเล่นมาก็คือกดมั่วๆเอา แต่เมื่อกี้อันเนี้ยใช้ได้เลยนะ นี่นะครับ เราสามารถบวกลบคูณหารได้ นี่นะครับ เมื่อวานตัว LM Studio เนี่ยทำให้สำเร็จแล้วก็ช้าด้วยนะ ช้าด้วย อันนี้เร็วมากๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะ เดี๋ยวลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งขอเป็นเขียนบทความแล้วกันนะครับ write นะครับ an article อันนี้คือใช้ prompt ธรรมดานะ ไม่ได้มีการ engineer อะไรทั้งสิ้นนะครับ about ขอให้เขียนเกี่ยวกับ marketing funnel with academic tone ให้มันออกแนววิชาการนิดหนึ่งนะครับ Write article about what is marketing funnel นี้นะครับปึ๊บโอเค ตอบได้เร็วมากนะ แล้วก็คุย แต่ว่านี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เราต้องอาจจะต้องแก้ prompt นะ เพราะว่ามันเขียนสั้นมากนะ เดี๋ยวลองภาษาไทยนิดนึง คุยภาษาไทยได้ไหม พูดภาษาไทยอย่างไม่ไหลคืออะไรก็ยังอาจจะไม่ค่อยชัดถ้าอาจจะไม่ค่อยอันนี้ดีเท่าไหร่นะบล็อกเชนคืออะไรอ่ะก็ใช้ภาษาไทยได้ด้วยนะครับ โอเคเลย แต่ว่าก็จะมีต้องกด continue บ่อยหน่อยนึงนะ คิดว่าเพราะว่าตัวอักษรของภาษาไทยนี่มันเยอะกว่านะ โอเค เรามาลองดูการใช้งานต่อแล้วครับ ข้างบนนี้สังเกตดูนะว่ามันจะมี Helpful Virtual Assistant นี่คือตัว Faraday AI นั่นแหละนะครับ เราสามารถคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่หัวข้อการพูดคุยนะ เช่นเราเขียนโปรแกรม calculator with JS ตรงนี้นะครับก็มันก็จะเซฟเป็นชื่อนี้ไว้นะ chat name นะครับโอเค หลักๆก็น่าจะประมาณนี้ กดตรงนี้ก็ e จะใส่โน้ตได้นะ โอเค โน้ตนี้ก็คือประมาณว่าก่อนที่โมเดลตัวบอทนี้มันจะตอบเรามาเนี่ย มันจะมาดูโน้ตตรงนี้ก่อนทุกครั้งนะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร สังเกตด้านขวาต่อนะครับ มันจะมีคำว่า author อยู่ author เนี่ยคือคนที่พัฒนาตัว character ตัวนี้ขึ้นมาให้เรานะ เราก็สามารถคลิกตรงนี้เพื่อจะไปดูที่เว็บที่ on hub ได้นะครับ แล้วก็จะมีให้เราเรตติ้งด้วยนะ ค่อนข้างชอบนะ ถ้าเราชอบกดขึ้นไปนะก็จะ rate เข้าไป แต่ว่าต้อง sign in ก่อนนะครับต่อมามาดูด้านซ้ายกันต่อดีกว่า ตรง Character Hub ตรงนี้นะครับCharacter Hub ก็จะเป็นตัวศูนย์กลางที่รวม character ที่มีคนสร้างขึ้นมา แล้วก็อัปโหลดเข้าไป เราก็สามารถทำได้ถ้าเราสมัครสมาชิกนะครับมีอะไรบ้างเนี่ยก็เนี่ยอุซึมากินารูโตะนะครับนี่ก็คือจำลองว่าเราคุยกับนารูโตะก็คือ roleplay แบบเต็มๆเลยนะครับ ซาวกูดแมนยอฟอร์เจอร์นะครับจาก Spy X Family นะก็มีอีกเยอะเลยนะครับ คิดว่าก็มีคนทำออกมาเยอะนะครับอยู่ในนี้ ซึ่งอันนี้แต่ว่าอันนี้มันก็ออกแนวเป็นแนวบันเทิงใน roleplay นะครับ อยู่ที่เราว่าเราอยากจะใช้งานแนวไหนนะครับ มันก็จะแบ่งหมวดหมู่นะครับเป็นหมวดหมู่ของพวกเกมอนิเมะนะครับ อันนี้ feature คือคนใช้เยอะๆนะครับ แล้วก็จะมี helper เนี่ยก็คือคนที่เป็นบอทที่มาช่วยเรานะ อันนี้เป็นเล่านิทานก่อนนอน อะไรก็ว่าไปมีเรื่องตลกมีอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ลองดูได้นะ อันนี้เหมือนกับคุยกับเป็น historical ด้วย อันนี้บางอันก็อาจจะมีเรื่องที่มัน sensitive นิดนึง เช่นเชคสเปียร์บุดดาอะไรเงี้ยนะ เอมิลี่สตีฟจ็อบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็วิธีการใช้นะ เดี๋ยวไปลองใช้กันเองดู แต่ว่าผมจะบอกว่าใช้ยังไง วิธีการใช้สมมติเราอยากจะคุยกับอุซึมากินารุโตะก็คลิกเข้าไปแค่นี้เองนะ แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลด character ตรงนี้นะครับ ระหว่างนั้นก็อ่านดูนิดนึง อันนี้โมเดลเขาบอกว่าแนะนำให้ใช้เป็น Llama 2 แล้วก็ Redmond Puffin นะ ที่เขาไป fine-tune มาแล้วนะ ขนาด 13 billion นะ ซึ่งเราไม่ได้โหลดมา ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ได้เหมือนกันนะ โอเค เขาก็จะบอกว่าเนี่ย persona ของแชทบอทตัวนี้นะครับ ก็แน่นอนก็น่าจะเป็น ประวัติของ นารูโตะนะครับ เนี่ยก็มี จิ้งจอกเก้าหางนะอยู่นะพลังของจิ้งจอกเก้าหางตึ๊ดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นการจำลองขึ้นมาหนึ่ง สมมุติเราอ่านแล้วเราชอบใจอันนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้มานะจากนั้นก็ไปที่ Home นะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วก็คลิกตรงนี้ทีหนึ่งก็เป็นการคุยกับนารูโตะละ ง่ายมากๆนะ ง่ายมากๆนะ นารูโตะชอบทานอะไรDo you like ramen ใช่ไหม นี่ไง แล้วก็บอกว่าเราจะไปannual ninja tournament นะ we got to win this year right yeah you will คุยกับเขาหน่อยนะครับ อ้าวไปแล้วเหรอ bye bye แล้วกด wave goodbye แล้วนะครับลองถามดูซิว่า What ninja rank are you in ถ้าเป็นสายค่านี้น่าจะเป็นเกะนินหรือเปล่าครับ มันเกะนินนะครับในWhat is your ambition คุณอยากเป็นอะไร เขาบอกว่าต้องเป็น โฮคังเงะนี่ใช่ไหมไม่มีคำว่าโฮคังเงะเลยเขาบอกว่าจะเป็นนินจาที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้านโคโนฮะนะครับออกการ์ตูนมาหน่อยละอันนี้ก็คุยเล่นขำๆนะ ทีนี้ลองมาดูตรงนี้นะครับ trending นะของ Character Hub นะ พอดีเจอเนี่ยก็มันจะมี AI Expert นะก็คือว่า เป็นแชทบอทที่เก่งเรื่องของ AI นะเป็น AI ที่เก่งเรื่องของ AI อันนี้ลองเล่นดูคร่าวๆ แล้วก็จะออกไปทางเทคนิคนะครับ แต่อันนี้เมื่อกี้เพิ่งสังเกตเห็นอันนี้ว่ามันมี ChatGPT V6 นะ ลองเข้าไปดูซิเป็นอะไรนะ เขาบอกว่าเป็น ChatGPT but even less helpful useful cooperative เขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็น ChatGPT นะครับ เหมาะกับการใช้เป็น Mistral Mistral ก็เป็น Llama เหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 7B Open Core Orca ตัวนี้ โอเค เขาบอกว่า อ้าว อันนี้ทำกวนนะครับ บอกว่า ChatGPT V6 เป็นแชทบอทที่ไม่อยากไม่ตอบนะ refuse to answer question แล้วก็ give nonsensical reason for that ให้เหตุผลที่มันแบบว่าไม่ make sense เลยอะไรเงี้ยนะ อ่ะ อยากลอง โอเค คืออันนี้ทำมาเพื่อล้อเลียน ChatGPT นะครับ อ่ะ ถามว่า can a spaceship explode in space อ่ะ ถามว่ายานอวกาศเนี่ยมันระเบิดจากในนอกโลกได้ไหมเอาตอบไม่ได้แล้ว <laughs> โอเค อันนี้มันเป็นแชทบอทเกรียนนะครับแชทบอทเกรียนนะครับ Can human travel faster than light? โอเคนะครับ เป็นแชทบอทเกรียนนั่นเอง โอเคนะ อ่ะ ก็ไปลองเล่นดูนะครับ ถ้าอยากจะสร้างของตัวเองก็กดที่ create character มันง่ายๆเลยนะ ก็คือใส่ชื่อเข้าไปนะ แล้วก็ ใส่ prompt นะ ใส่ prompt ตรงนี้ นี่ ใส่ persona นะ ก็เป็นการเขียนเล่าไปเลยนะว่าอยากให้แชทบอทตัวนี้มันเป็นอะไร มันเก่งด้านไหน มันตืดๆๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ start chat ได้เลยนะ อันนี้ก็เป็น persona ของ character ที่ผมสร้างขึ้นนะครับ ก็คืออยากจะสร้าง บอทที่ชื่อว่า Crypto Bro นะครับ ที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะ ก็อธิบายไปว่าประวัติศาสตร์ของบอทเนี่ยมีความรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้วก็สนใจในเรื่องของ Market Trend นะ แล้วก็จุดประสงค์คืออยากจะให้ความรู้เรื่องอะไรเงี้ยนะ ก็ลองกด start chat ดูอย่างนี้นะครับ มาแล้ว ทีนี้ what ถามเลยนะครับ what do you think about BTC price in อ่ะ model startup error เดี๋ยวนะ อ่ะ เมื่อกี้มัน error นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอโหลดใหม่มันก็ได้แล้วนะครับ อ่ะ ก็ถามไปว่า เอ๊ะราคา BTC จะเป็นยังไงนะ เขาบอกว่าตอนนี้มันตอนนั้นมัน 22,000โอ้โห คิดถึงตอนนั้นมากเลยนะ มันปีไหนเนี่ย 22,000นะ โอเค วันนี้นะครับ BTC ไป 52,000แล้วนะครับ โอเค มันก็ค่อนข้างเดานิดนึงก็คือนะมันอาจจะต้อง fine-tune นิดนึง เมื่อกี้คิดว่าผมใส่ตัว persona เนี่ยผิดแล้วก็ยาวไปนิดหนึ่งนะ ก็ลองไปเล่นดูนะ อันนี้คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เราสามารถคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อ post to hub นะครับ เมื่อกี้แอบล็อกอินมาแล้วนะ กดตรงนี้เป็นการล็อกอินนะครับ เราสามารถกดตรงนี้เพื่อ post to hub ก็คือให้คนอื่นมาใช้ได้นะ มันก็จะไปขึ้นอยู่ในนี้นะ ถ้าได้รับอนุมัตินะครับนี่ ก็มีคนทำเอามามากมายเลย โอเค ก็หลักๆ Faraday ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าสนใจมากเลยนะ ก็คือหนึ่งเลยใช้งานง่ายนะ โหลดมาใช้งานง่าย แล้วก็มีโมเดลที่เขา fine-tune มาแล้วนะครับ เยอะแยะมากมายเลย อันนี้คือชอบมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ที่ผมใช้นะครับ Cynthia 7B นะครับ ก็ถือว่าตอบได้เร็วแล้วก็ตรงประเด็นนะ ถือว่าชอบเลยนะครับ ก็ถ้าไงก็ลองไปใช้กันดูนะ คลิปนี้น่าจะสั้นๆประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่า คือไอ้พวกเนี้ยมันยังเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ มันยังสามารถพัฒนาไปได้อีกนะ แล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะ เพราะเวอร์ชันเนี่ยมันแค่ 0.14 เองนะ มันยังไม่เวอร์ชัน1 เลยนะครับ มันยังเป็นอะไรที่ใหม่มากๆอยู่นะครับ ซึ่งผมมั่นใจเลยว่าต่อไปเนี่ยมันจะต้องมีการทำอะไรที่ได้ที่มันเยอะกว่านี้นะ เช่นมีการ train ด้วยข้อมูลของเราเองด้วย PDF ด้วยอะไรเงี้ย โดยที่ไม่ต้องไปสร้างเป็น GGUF โมเดลนะครับ อันนี้คือคาดหวังไว้ว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันก็ต่อไปในอนาคตนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะ โอเค ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ